หมูยอ สวัสดีทุกคนด้วย
อันนี้ก็จะเหมือนต่อจาก EP ที่ไม่ใช่แนะนำหนังอะ 1/4 มั้ง 5 6 จะเกี่ยวกับหนังนิดนึง แต่ 6 ก็เกี่ยวด้วย ก็คือ ต่อเนื่องมาจาก 4 กับ 6 แล้วกัน 1/4 1/6 เนาะ ก็เราจะพูดถึงการ active ของจิตวิญญาณ ของคนที่มีตรงมีนใช่ไหม มีการกระทำตรงมีน ตรงสัญลักษณ์มีน Pisces เนี่ย ทีนี้เนี่ย คนปกติ ที่เวลาตอบสนอง จุดยืนหรือความปรารถนา จะแสดงออกมาเลยใช่ไหม แบบทางกายภาพอะไรเงี้ย แต่ว่าคนที่ มีอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเกิดรู้ลัคนาเวลาเกิดก็คือเขาเรียกว่าเรือนวินาศนะ ก็ได้ ก็ คือคนก็จะมีการกระทำอะไรเงี้ย ถ้าใช้ประโยชน์ได้จากจิตใต้สำนึกใช่ไหมที่พูดไป เพราะฉะนั้นความ active แบบก้าวร้าวแบบ ตาต่อตาฟันต่อฟันแบบบวกบวกกันเนี่ย มันจะไม่ค่อยมี เพราะว่า คุณกำลังหลับอยู่อะ อยู่ในจิตใต้สำนึกนึกออกไหม เมื่อกี้นาวินก็ฝันเยอะมาก ฝันดี จำได้ว่าฝันดีมากๆ ฝันทั้งคืนเลย แล้วเช้าก็มีไปหาหมอ เนี่ยเช้าเนี่ย แต่เพราะว่า สนุกดีเหมือนกัน ก็คือจะมา เพิ่มเติมตรงนี้แหละว่า ถ้าเกิดว่า คุณเนี่ยเกิดลัคนาเมษนะ หรือว่าพิจิกเนี่ย แล้วคุณมี active เนี่ยสัญลักษณ์ผู้ชายเนี่ยสัญลักษณ์ที่โชว์เนี่ยอยู่ตรงจุดนี้เนี่ย คุณก็จะมีมิติของความเติบโตแล้วก็ความ ทางจิตวิญญาณในจิตใต้สำนึกอะถ้าเป็นศัพท์ทาง 3D ก็จิตใต้สำนึกอะไรเงี้ย แล้วคุณก็อาจจะใช้เวลานิดนึงในการออกมาจากมันออกหมายถึงว่าดึงมันออกมาใช้งานหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นเยียวยา บำบัดหรือมีพลังเพราะฉะนั้น ถ้ามีฟีลประมาณเนี้ย มันคือความแข็งแรงทางจิตอะถ้าเป็นทาง 3D ก็อาจจะเป็นสุขภาพจิต อะไรพวกเนี้ย แต่ว่า ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรูปสัญลักษณ์ผู้ชายเนี่ย มันจะไม่ใช่จุดที่ดีที่สุดนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเลข4อะ อันนี้คือตัวอย่างของโนเมนใช่ไหม เลข4อะ มันจะช่วยเรื่องโชคลาภแล้วก็พลังงานการขยายตัวไง มันก็จะทำให้เราเลข4เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดของแมป มันก็เลยเหมือนแบบ มันคือแรงสูงสุดของมันอะไรเงี้ย แล้วการที่มันซ้อนอยู่ในตัวคุณมันก็จะช่วยขยายช่วยส่องไฟอะส่องไฟฟรีๆไม่คิดตังค์ อันนี้เป็นผู้ให้แบบผู้ให้เสียสละแบบเป็นครูบาอาจารย์เป็นโชคลาภที่แบบจัดใหญ่จัดเต็มนี่คือฟีลของเลข4เนาะ ของบุคคลเลข4เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีตรงเนี้ย โดยเฉพาะเน้นว่าถ้าคุณอยู่ลัคนาเมษหรือพิจิกเนี่ย จะจัดหนักจัดเต็มได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในลัคนาอื่นอะไรเงี้ย มันก็จะลองๆมาเพราะว่า เวลาที่มีดาวจรอะไรก็ตามที่เขาแบบบอกว่าดวงประจำสัปดาห์อะไรพวกนี้ มันจะไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่จุดตัวคุณมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนี่ย แต่ลัคนาเมษหรือพิจิกจุดของคุณอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคนที่มีรูปตะขอคว่ำอ่ะ คนอื่นอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ หรือว่า มีเลข4มีอะไรพวกเนี้ย มีรูปสัญลักษณ์ผู้ชายอะไรเงี้ยเขาจะมีเกณฑ์ที่จะได้อยู่ในชีวิตคุณ อยู่เป็นส่วนหนึ่งของเกณฑ์นะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือจะบอกว่า แต่มันก็มีข้อยกเว้นเนาะ ถ้าเกิดว่าไอ้ที่อยู่ใกล้เลข4มันกลายเป็น เป็นรูปสัญลักษณ์ผู้หญิงอะ มันอันนี้คือผู้หญิงแล้วมันจะเป็นสัญลักษณ์ผู้หญิงใช่ไหมหญิงชายอะสัญลักษณ์สากลอะ อันนั้นจะเป็นผลเสีย เรื่องวัตถุนิยมแต่ตรงเนี้ยจุดดีมันคือ คุณสามารถเดินทางสายจิตวิญญาณได้จัดเต็มเลยเงินซื้อคนไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าตอนเนี้ย เจตนาของจักรวาลใน period schedule ของงานน่ะ มันคือการลบล้างพวก 3D พวกบ้าวัตถุหรือว่าพวกศักดินาเล่นพรรคเล่นพวกซึ่ง narcissist ก็จะอยู่ในเกณฑ์ โจมตีแบบปรสิตแบบหมู่ด้วยใช่ไหม ในทุกมีอยู่1ใน6ของค่าเฉลี่ยของคน ตัวหัวนะตัวหัวเชื้อ เพราะฉะนั้นมันจะล้มล้างทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับ พวกเงินพวกอะไรที่มันเป็นโครงสร้างที่มันปลอมที่มันแบบ หลอกตัวเองว่าแบบว่าสวยว่าหล่อว่า สร้างตึกใหญ่ผ่านทรัพยากรโลก กว่ามันจะตายเนี่ยไปเท่าไหร่เท่าไหร่เพราะว่า หวังแค่ว่ากูมีรถมีบ้านมีคน กดไลค์หาสะพายอะไรเงี้ยคิดแค่นี้จริงๆมันจะล้มล้างไปแล้ว คนที่จะมีบทบาทเนี่ย ที่หมายถึงว่าตัวนี้คือสิ่งที่คุณเป็นใช่ไหม คนที่จะมีบทบาทในการ ที่ช่วยคนอื่นหรือว่าเข้าใจกันละกันเนี่ย แล้วไม่ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆเนี่ยว่าแบบฉันมีคุณธรรมฉันอยากช่วยคนหรืออะไรก็ตาม ดิฉันมีความดีแล้วฉันก็ต้องกระมิดกระเมียนต้องทำเป็นว่าแบบ โอ้โห รักโลภโกรธหลงนี่จัดเต็มมากเล่นของได้ใส่มนต์ดำอะไรได้จัดหมด ถึงจะแบบดูเป็นตัวแม่อะไรเงี้ย แม่ใครอ่ะ คือคนมันมีสองด้านนะคนที่พูดไม่ได้ไม่ได้พูด เพราะว่าพอจะพูดเรื่องจิตวิญญาณหรืออะไรก็แบบโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไร้สาระไร้สาระ แต่ยังมีหน้าไปขอไปบนไปไหว้พระทำบุญทำบุญตักบาตรสวดมนต์หรือแม้กระทั่งจัดงานศพก็มีพระมาสวดคืออะไร คือแบบไม่ต้องมาพูดเลยมึงมันจับต้องไม่ได้มึงอะไร ผีวิญญาณอะไรโลกหลังความตายอะไรปัญญาอ่อนนู่นนี่นั่น แต่ทีเวลาจะเอาผลประโยชน์ตอนที่ตายไป มาเข้าฝันคนนี้มาทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ย กล้าที่จะบอกว่าเอ้ยเรื่องที่มองไม่เห็นนี่มีจริง เรื่องพระนี่มีจริง เรื่องทางด้านบวกของการนำพาจิตวิญญาณเวลาเราทุกข์ใจไปวัดเนี่ย มีจริงใส่บาตรเนี่ยได้บุญจริง สอบติดจริงไปบนจริง ตกลงมึงจะเชื่อหรือมึงจะไม่เชื่อหรือจะเชื่อเฉพาะแค่ส่วนที่เป็นสีขาว ที่จะได้ผลประโยชน์จากความโลภของมึง แต่สีดำแต่ในส่วนสีดำอ่ะอุ้ยไม่มีหรอกอะไรเงี้ยไม่มีหรอก black and white หยิน and หยางอะไรเงี้ยค่อนข้างจะ เป็นทัศนคติของนายสิทธิ์อะแบบมีด้านเดียวด้านที่แบบกูสวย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 อะไรเงี้ยทุกคนต้องมองกูอะไรเงี้ยด้วยจะด้วยวัตถุหรือด้วยอะไรเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณหลังจากเนี้ยมันจะมีการเคลียร์ครั้งใหญ่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตกวิบากกรรมแล้วหมายความว่าตกวิบากกรรมแล้วทำดีมาเพียงพอเงี้ยปีหน้าไปทางยุโรปทางอะไรมันก็จะแบบอาจจะไม่มีอะไรหนักก็ได้มั้งแต่ก็มีอยู่แล้วการเปลี่ยนแปลงการเปิดเผยเปิดโปงต่างๆแต่ถ้าทำไว้หนักวิบากกรรมก็คือต้องรับจุกๆหรืออาจจะมีสงครามโลกครั้งที่3ก็ได้เคยพูดไปบ้างแล้วนิดหน่อยนะในคลิปอื่นคนที่จะก้าวขึ้นมาแบบว่าพูดคุยกันได้ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆเหมือนเป็น LGBTQ เป็นกระเทยเป็นตุ๊ดเป็นอะไรเงี้ยเมื่อสัก30ปีที่แล้วที่ต้องเหมือนผิดมากเลยตอนนี้มันเป็นแฟกต์เป็นหนึ่งในสิ่งที่มีอยู่จริงอะแต่ต้องอยู่ทั้งที่เราไม่ได้เป็นวิญญาณนะต้องอยู่ต้องพูดแบบจะโพส status เลยจะพูดแบบในเชิงอื่นไม่ได้เลยต้องพูดแต่แบบกูซื้อบ้านกูซื้อรถอะไรเงี้ยนึกออกไหมต้องอยู่หลบๆซ่อนๆคุณก็จะสามารถคุยกันได้แล้วก็แสดงพลังงานทางจิตวิญญาณออกมาให้ปรากฏเป็นรูปธรรมได้เพราะคุณยังมีกายหยาบมันเชื่อมต่อกับคนที่เป็นแบบคุณได้หรือว่าคนที่เอะอยู่แล้วว่ามันจะต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้ดีวะกว่า 3D อะหรือคนที่คอต่อไปส่วนใหญ่เขาก็จะมี question อะไรพวกนี้แหละว่ามันมีแค่นี้วะทำงานหาเงินอะไรพวกนี้นะอดนู่นอดนี่อะไรเงี้ยเห็นแล้วก็เหนื่อยนะยิ่งโดยเฉพาะคนที่ใช้พื้นที่สาธารณะมีกุญแจไขยิ่งถ้าไม่ใช่แบบเลือกตั้งอะเข้ามาได้แล้วใช้พื้นที่ตรงนั้นในการที่อวดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่อยู่ในยุคนี้นะไม่ใช่ยุค50ปี100ปีที่แล้วมันคือแบบ WTF อะคือแบบแค่อยู่เป็นเพื่อนกันหรือเป็นคนที่เคยแอดในแอปฟ้าอะไรเงี้ยแค่เห็นคือกูก็บอกแล้วอะคือเหมือนพี่แกเป็นอะไรมากปะวะอะไรเงี้ยเอาไว้เก็บไว้กับตัวเองได้หรอเรื่องภายนอกอะแต่นี่แบบอยู่ในใช้พื้นที่สาธารณะแล้วแบบคุณใช้กุญแจที่เข้าไปได้แล้วก็ใช้ตอบสนองความอ่อนแอในความเป็นจริงของตัวเองไม่ยั้งอะไรทุกคนต้องรู้อะไรเงี้ยตอนนี้มีคนที่เกิดสงครามอยู่ตอนนี้ยูเครนหรือว่ามีคนที่ตายเพราะภัยธรรมชาติเยอะมากๆมึงยังมีหน้าที่จะไม่บริจาคนู่นนี่นั่นอะไรให้เขาในจุดที่มึงมีปัญญาที่จะหา supply ได้อดได้นู่นนี่นั่นยังคิดไม่ได้ยังจะแบบทุกอย่างต้อง it's all about me อะตาม step ในสิทธิ์อะทุกคนก็ยังมองที่กูแบบกูต้องสวยต้องหล่ออะไรเงี้ยมันต้องเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วต่อให้คนทั้งโลกจะตายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใช้จุดนี้ให้มันเป็นประโยชน์ความลึกความมีมิติการแสดงออกทางจิตวิญญาณเอาออกมาเชื่อมจิตใต้สำนึกของคุณมันเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ คุณจะไม่รู้สึกว่าอยู่คนเดียว ยิ่งเฉพาะมีเลข 4 คุณจะรู้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าโชคลาภหรือว่าสัตว์เลี้ยงหรืออะไรที่มันบริสุทธิ์อะอยู่ใกล้เคียงคุณให้พลังงานคุณแล้วคุณก็ให้พลังงานคนอื่นได้ด้วย เพราะจุดนี้คือจุดที่ดีที่สุดในแมป นึกออกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็คือคุณเปิดเผยออกมาได้ ค่อยๆแบบใช้พลังงานมันอย่างเต็มที่ ใช้ความเป็นพระอาทิตย์ของมันออกมาเต็มที่ โอเคไฟดีฮะ ประมาณนี้